แล้วทีนี้ความเข้าใจผิดเรื่องโปรตีนเนี่ยก็ยังไม่จบค่ะ มันมาจากตอนที่นักโบราณคดี นักบรรพชีวินวิทยา หรือว่าใครก็ตามเนี่ยที่เขาไปขุดซากฟอสซิลอะค่ะในช่วงตั้งแต่ยุค 1930 ถึง 1940 เนี่ยมีการขุดพบหิน คือหินที่เอาไปเป็นอาวุธ ในการที่จะกระเทาะกระดูกสัตว์ให้แตก เอาไปแล่เนื้อเอาไปอะไรพวกนี้ทำให้นักโบราณคดีเนี่ยตอนนั้นเชื่อว่าอาหารหลักของมนุษย์เนี่ยมาจากการออกไปล่าซะเป็นส่วนใหญ่ ออกไปล่าหรือว่าไปกินเนื้อสัตว์ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่พอมาในภายหลังอะค่ะเทคโนโลยีมันก้าวล้ำเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ในภายหลังเนี่ยเขาค้นพบฟอสซิลพืช คือฟอสซิลเนี่ยคือซากเนาะซากพืช ตอนแรกเนี่ยยังไม่สามารถหาฟอสซิลพืชได้ เพราะว่าพืชเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ คงทนหรือว่าอยู่ได้นานเหมือนกระดูก คือถ้าสมมติทุกคนตายไปอะค่ะ กระดูกทุกคนเนี่ยยังคงสภาพเอาไว้ได้นาน จึงทำให้สามารถยังเห็นกระดูกสัตว์ ยังเห็นเครื่องมือหิน แต่ว่าพืชที่กินเนี่ยไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้แล้ว มันสลายตัวไปนานแล้วใช่ไหมคะ จึงทำให้ยุคนั้นเนี่ยมีการเข้าใจผิดมายุคนึงว่าสารอาหารประเภทเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นตัวหลัก แต่พอยุคหลังปุ๊บ มีงาน paper ตีพิมพ์บอกเลยว่าสงสัยเราจะต้องคิดใหม่กับอาหารของมนุษย์ยุคถ้ำของมนุษย์ถ้ำอะค่ะว่าเอ๊ะอาหารมนุษย์ถ้ำนี้ดูจากทรงแล้วมีพืชเป็นหลักซะเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะเขาไปขุดพบซากฟอสซิลพืชที่อิสราเอลเขาพบเลยอายุ 780,000 ปีนะทุกคน คือกินมานานนานมากแล้วอะคือช่วงนั้นนะคะถ้าเป็นยุค 800,000 ปีก่อนเนี่ย จะเป็นยุคที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยใช้ไฟเป็นครั้งคราว แต่ถ้า 300,000 ปีก่อนเนี่ยคือใช้ไฟอย่างช่ำชองแล้ว ทีเนี้ยฟอสซิลของพืชเนี่ยพบประมาณ 780,000 ปีก่อน มันก็เป็นช่วงเริ่มเดียวกัน แล้วก็เขาก็ค้นพบว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลทุกคนรู้จักมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลไหมนีแอนเดอร์ทัลเนี่ยคือเป็นเหมือนกับสกุลเดียวกับพวกเราอะค่ะแต่คนละเผ่าพันธุ์กันอะนามสกุลเดียวกันแต่คนละเผ่าพันธุ์ ก็คือไม่ใช่พวกเรานั่นแหละ แต่ก็ใกล้เคียงกับพวกเราแล้วค่ะ มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลตอนแรกเนี่ยเขาเชื่อว่ามนุษย์พวกนี้แบบล่าสัตว์เป็นอาหารหลัก แต่หลังจากที่เทคโนโลยีมันก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะเขาก็ไปตรวจดูคราบหินปูนในฟัน ของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเขาก็ค้นพบว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเนี่ยมีซากพืชติดอยู่ในหินปูนในฟันเต็มเลยหู ไม่ว่าจะเป็นข้าวบาเล่อย่างนี้แป้งที่แบบที่ขุดมาจากใต้ดินนะคะเขาก็เลยค้นพบว่าเอ้าจริง ๆ แล้วมนุษย์ยุคโบราณนี้กินพืชเป็นหลักนะแล้วถ้าเราเริ่มมาศึกษาต่อเรื่อยๆอะค่ะเราเริ่มมาดูในยุคปัจจุบันก็ได้ ว่าในปัจจุบันบนโลกใบนี้เนี่ยยังมีเผ่าพันธุ์ใดอยู่บ้างที่ใช้ชีวิตเลียนแบบนักล่า นักล่าในยุคก่อนที่แบบออกไปล่าสัตว์เก็บอาหารตามป่ากินเนี่ยเขาก็ค้นพบว่ายังมีอยู่เผ่าพันธุ์หนึ่งชื่อว่าชนเผ่าฮัตซ่าชนเผ่าฮัตซ่าเนี่ยอยู่ที่ประเทศที่ชื่อว่าแทนซาเนีย ก็ไปศึกษาปุ๊บก็ไปดูว่าหุยฮัตซ่ามันกินอะไรวะ แล้วก็ค้นพบว่าชนเผ่าฮัตซ่าในปัจจุบันนี้ใช้ชีวิตเร่ร่อนมากเป็นเหมือนกับคนในยุคโบราณเลยทุกคนคือเร่ร่อนไม่มีถิ่นที่อยู่ที่แน่นอนเดี๋ยวก็ไปนี่ทีเดี๋ยวก็ไปนั่นทีอะไรเงี้ยเขาก็ค้นพบว่าอาหารที่ผู้ชายชอบออกไปหามาเนี่ยจะเป็นเนื้อสัตว์กับน้ำผึ้งส่วนผู้หญิงจะขุดหัวพืชใต้ดินเรียกว่า tubers เป็นพวกแป้งกินหาพืชแถวนั้นหาเบอร์รี่หาอะไรแถวนั้นแล้วเขาก็ศึกษาดูว่าสัดส่วนการกินอาหารของชนเผ่านักล่าพวกนี้เขากินอะไรเยอะกินอะไรเป็นหลักปรากฏว่าเนื้อสัตว์ไม่ใช่อาหารหลักของพวกเขาเพราะมันไม่สามารถพึ่งพาได้ไปตลอดคือมันไม่ได้หากินได้บ่อยมันไม่ได้ล่าได้บ่อยขนาดนั้นแล้วเมื่อไหร่ที่ล่าได้อะค่ะจะต้องเอามาแบ่งให้พรรคพวกกินคือไม่สามารถที่จะ ล่าสัตว์ตัวนี้มาได้เรานั่งกินคนเดียวเช้ากลางวันเย็นนะคะทุกคนกว่าจะล่าได้หนึ่งตัวเนี่ยทุกคนต้องใช้เวลาในการออกไปล่าด้วยนะไปการเก็บแกะรอยอะแกะรอยพวกสัตว์มันเดินไปไหนแกะรอยไปคือมันเสียเวลาไงมันไม่สามารถกินได้เหมือนทุกวันนี้ที่แบบเช้ากลางวันเย็นแบบเนี้ยคือ คนในยุคนักล่าจริงๆแล้วว่ากินเนื้อสัตว์ได้ไม่บ่อยแล้วสัดส่วนนะคะโดยประมาณแล้วว่า 10-35% แต่ว่าส่วนใหญ่อาหารหลักของฮัตซ่าชนเผ่าที่ยังเป็นนักล่าในยุคปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งเยอะนะทั้งผู้ชายและผู้หญิงของชนเผ่านี้โหวตให้เป็นอันดับหนึ่งเป็นอาหารที่หากินเป็นอันดับหนึ่งเลย จนมาภายหลังอะค่ะเขาค้นพบว่าจริงๆแล้วอะมนุษย์มีการกินพืชเป็นหลักมากกว่าอาหารหลักคือพืชอาหารที่ล่ากินได้บ้างคือเนื้อสัตว์แล้วในนักโบราณคดีหรือนักบรรพชีวินวิทยาหรือนักอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคนคือเขาค้นพบว่าในสังคมของมนุษย์เนี่ย ผู้หญิงเนี่ยไม่รอให้ผู้ชายหาอาหารมาให้ตรงหน้าหรอกคือผู้หญิงต้องเลี้ยงลูกนะผู้หญิงต้องอุ้มลูกอาหารที่เป็นอาหารหลักใหญ่ๆในกลุ่มของคนนะคะจะเป็นอาหารที่มาจากผู้หญิงแล้วถามว่าผู้หญิงเนี่ยหาอาหารอะไรเป็นหลักผู้หญิงไปขุดหัวเผือกหัวมันและเก็บพืชตามป่ากินดังนั้นอาหารส่วนใหญ่จริงๆแล้วแม้ว่ากระทั่งเป็นของมนุษย์โบราณนะคะส่วนใหญ่จะพึ่งพาพืชเป็นหลัก